พาคนออกแล้วก็พาเลื้อนเข้าครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้ยหยอกหยอกเธอหยอกหยอกหยอก
คนออกใครครับยกมือหน่อย
ไม่ไม่อยู่ตรงนี้ครับ ใช้ผลโหวตครับ
เอาไม่ใช่ผมเหรอ
ไม่อยู่ตรงนี้ครับไม่อยู่ตรงนี้ครับ
ไม่พี่สอบไม่รักกูแล้วไงไม่อยากอยู่ละ
ไปไปไป
ไปไปไปพี่สองนำ อ่ะเธอรู้จักพี่สองหัวหน้าแก๊งแล้วใช่ไหมเฮ้ยรู้จักแล้วใช่ไหม
ใช่พี่สองสุดจัด
อ่าโอเคพี่สองนี่เธอ
ครับพี่ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เมียใหม่น้องเหนือ
เขาบอกว่าพี่เป็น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 แฟนไอเหนือนี่จริงป่ะครับพี่เห็นเห็นคนในแก๊งเขาพูดกันนะพี่
อ๋อใช่ครับใช่
เขาบอกจริงก็บอกว่าจริงแฟนกัน
ไปไปไปทุกคนไป
ตักประโยคจับได้ครับว่ากูคำเดียว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาทำอะไรกันนี่
มาสลับสล็อตฮะ
สับล็อต
อ๋อสลับสล็อต
สลับสล็อตอ่ะ
ใครกับใครครับ
พาพาคนออกแล้วก็พาเลื้อนเข้าครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้ยหยอกหยอกเธอหยอกหยอกหยอก
คนออกใครครับยกมือหน่อย
ไม่ไม่อยู่ตรงนี้ครับ ใช้ผลโหวตครับ
เอาไม่ใช่ผมเหรอ
ไม่อยู่ตรงนี้ครับไม่อยู่ตรงนี้ครับ
ไม่พี่สอบไม่รักกูแล้วไงไม่อยากอยู่ละ
ฮะ
เอาทำไมทำไมคนออกถึงถึงไม่มาเอ่ย
ถาม
ติดธุระครับติดธุระข้างนอกครับใช่ครับ
ชื่อชื่ออะไรพอแจ้งได้ไหมครับ
แจ็คกี้ครับแจ็คกี้
เฮ้ย
จุบหน้าผาก
แจ็คกี้ลี
สล็อตที่หกครับสล็อตที่หก
กันง่าย
ไม่เขาติดธุระไม่ได้มานานแล้วหรือยังเอ่ย
เปล่าครับเปล่า
เปล่าครับผมเขาเพิ่งจริงๆจริงๆจะเขาเขาอยู่ถึงเมื่อวานนะครับ แล้ววันนี้เขาก็ไปแล้วครับครบสองสัปดาห์เขาจะไม่ส่งจะไม่อยู่เลยครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวถ้ากลับมาเดี๋ยวจะเอามาเก็บของมาคืนให้
อย่างนี้ครับพี่แฮงพอดีว่าตอนนี้นโยบายที่เราเราแจ้งตั้งแต่ตอนต้นเดือนก็คือที่เราได้รับตั้งแต่ตอนต้นเดือนก็คือ คนที่จะออกแก๊งครับต้องเอาตัวมาด้วยเพราะว่ามันมีเรื่องของบัตรแก๊งกับวอลซึ่งซึ่งจะต้องดึงออกมันมันไม่เหมือนกับสมัยก่อนที่เป็นแค่แท็กแก๊งกับกับ weapon coin อะครับพี่
เข้าเข้าใจเข้าเข้าใจแหละ แต่คือว่าเผอิญเมื่อวานมันมันไม่ได้มาไงมันติดธุระกันพอดีอ่ะแต่เดี๋ยวถ้ามันกลับเข้ามาละเดี๋ยวผมผมเอาเอาแก๊งเป็นประกันเลยว่าเดี๋ยวจะเอาของมาคืนแน่นอนฮะ
เดี๋ยวผมจะเอามันมา
แต่เนี่ยเนี่ยหัวหน้าเนี่ยวันนี้ถึงมาแบบมาสิบกว่าคนเนี่ยเพื่อให้แบบว่าเป็นการยืนยันตามฉันทามติแก๊งนะครับเหมือนที่ก้าวไกลได้ครับ คุณเป็นแค่สวถ้าคุณไม่เลือกตามฉันทามตินะ
โอเค
เออสวแค่สวะ
เคเคท้าไม่เหมือนเดิม
ใช่
ก็คือเป็นแจ็คกี้รีสอร์ทที่เจ็ดออกนะครับ แล้วใครเป็นคนเข้าเอ่ย
อ่า
โอมา
อาเธอร์สุดหล่อครับ
งั้นผมขอผมรบกวนขอเอ่อสิบเหรียญครับเดี๋ยวให้คุณน้องนะครับ
ได้ครับสิบเหรียญให้คุณน้องนะ
เหรียญสำหรับเข้าแล้วก็ออกนะครับ
เอ่อ
บางทีชอบชอบเข้าไม่ค่อยชอบออก
เช็คเช็คเช็คอินเทอร์เน็ตก่อนนะครับก่อนเข้าไปครับพี่แล้วก็
ใช่จ้ะ
ไม่ใช่คนละงาน
อะไรอ่ะพี่อุ๊บอะไร
อาเธอร์มานี่
พี่แฮง
อาเธอร์มา
ครับสภาครับ
ว่า
ไม่มีใครสนใจลูกตี้เลยอ่ะตี้ต้องไปรับลูกอ่ะลูกตี้บอกว่าแก๊งไม่มีใครสนใจเลยเหรอ
ไอ้นี่ไง
ชื่อศพนะ
ไอ้โซฟอะไอ้โซฟอะเออลองคุยกันหน่อยดิ
จะ
คนเรียกร้องความสนใจเลย
ทุกคนก็ทำงานกันหมด
เขาประกาศตั้งหลายรอบ
นี่
อะไรไม่ต้องพูดตะวันฉายไม่ต้องพูด
เนี่ยพี่ชายตระกูลหวังไม่ทำไมไม่สนใจน้องซบ
ไอ้วสันต์มึงรู้ว่ามึงเหมือนใครตอนเนี้ย
มึงไม่ฟังอาร์ตี้เลยเฮีย
ดอนบิ๊กอะ
โอ้ยเสียใจว่ะ
เออว่ะ
ไม่ครับอาร์ตี้
เขาบอก
ไม่ค่อยสนใจผมเหมือนกันครับ
ไม่มีใครสนใจไอ้ซบไงลูกเขา
ตี้จะสนใจอะไรพี่ชื่ออะไรตี้ยังไม่รู้เลยพี่ชื่ออะไร
ก็นั่นแหละครับ คุณไม่สนใจผมผมจะสนใจคุณทำไม
อันนี้เขาพี่ชายของไอ้ซบนะเนี่ย พี่ชายไอ้ซบ
จริงเหรอ
เออตระกูลหวังเอ้าอาร์ตี้เป็นแม่ซบเอ้าดูดนมเอ้ยไม่ใช่คุณหวัดดีแม่ยัง หวัดดีแม่
พี่ไม่ควรพูดอะไรพี่ออกมาพี่ คนอื่นพูดได้แต่พี่ไม่ควรพูดพี่
เดี๋ยว airdrop ไปเปลี่ยนชุดด้วยนะไอ้ไอ้
ไปดูศพป่ะเขาประกาศตั้งหลาย
นี่
เนี่ยพี่เสื้อเขียวแรงฤทธิ์
รอบอะ
คนก็ทำงานกันหมดทุกคนเขามีงานมีการทำกันหมดเลย
ไม่ต้องพูดตะวันฉายบอกว่าไม่ต้องพูด
วันมันไม่ทำอะไรมันยืนทำทรงอย่างเดียวแล้วมันก็ตายก็สมหน้ามันนะ
จริงเหรอ
ใช่ก็ถามเนี่ยถามตระกูลหวังพี่ชายใหญ่ตระกูลหวังอะ
ถามตะวันฉายได้บอกบอกบอกให้ถามตะวันฉาย
ตามหาญาติหรือเพื่อนครับ ไม่รู้เขามีไหมติดต่อโรงพยาบาลด่วนคืออะไรวะ
ไปจีบไปจีบหมอของขวัญ
ไอ้ต้นไปทำอะไรวะ
ไปจีบของไปจีบของขวัญนะ
อืมตี้
อ๋อเหรอ
พาตี้พาไปส่งแล้ว
นึกว่าเป็นคนถ่ายรูปเองอะนะอันนั้นน่ะก็เลยแบบปล่อยปล่อยปล่อยเบลอร์ไป
ก็ตอนแรกตี้ก็คิดว่านางแกล้งโทรไปถามพี่แฮงค์ว่านางแกล้งเมอหรือเปล่า
มาซื้อเพนครับ
พี่แฮงค์ก็ติดธุระ
เดี๋ยวมันก็มาครับเดี๋ยวมันก็มา
อ่า
ไม่ตี้ไปรับนางที่โรงพยาบาลมาแล้วนางเหม่อจริง
เอา เพนห้าสิบขวดครับ
ห้าหมื่น
ไปด้วยว่ายังไม่ได้